ขอกราบสวัสดีและสบายดีเบิดคู่คนพี่น้อง มื้อนี้พ่อๆ ก็ช่องแม่บ่าวรุ่ง มื้อนี้มาส้อนกับแม่ต้า
สบายดีพี่น้อง มาส้อนกุ้งยามแลง
แม่น
แม่บ่าวรุ่ง
แม่น
ชวนมาบุกหนองแม่น้องออนอีกแล้ว
แม่น เพิ่น
หลังจากกินปลาแล้ว
แม่น้องออน
สบายดีพี่น้อง
ปลาสิจำเลย
หลังจากกินปลาแล้ว เมือแลงบ่มีแนวกิน บาดนี้ส้อนกุ้งต่อ
ขนาด ตอนมาตึกกินละบ่ถืกแฮ
แม่น
มาตอนมาสอนโลดจังสิตำ
แม่น
จังสิโดดตำคนสอนเลยนี่นะ หากบ่มีเขาแยงอีก แม่น กบแยง
มันยั่ว เฮ็ดยั่ว
มันเต้นยั่วซื่อๆ เขามาถือกะสิงับเขาโลด
<laughs> อันถืออะไรสิ ฮุบแล่นโลดบ่
เออ ฮุบไวๆ นั่นแหละ
ฮุบก็ได้ เจ้าของหนองก็นั่งเฝ้าอยู่
นั่งเฝ้าก็ย่าดอก ฮุบโลด แย่แต่มันบ่ถืก
เออ
มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง
แม่น
ส้อนกุ้งยาม
มาส้อนกุ้ง บ่มาส้อนก็มากินนำกัน
แม่น
มื้อแลง
มากินนำก็ได้ ก้อยแจ่วเลย กุ้งลอยเลย
หมดจอมากินนำโลด เฮือนแม่บ่าวรุ่ง มาส้อน เดือหลายเติบ ปาดโธ่ ก็ส้อน 2 บาท ปู พี่น้องเอ้ย กุ้ง แม่ต้าส้อน พู้น ได้ปลาแล้วบ่ อ้าย เห็นแล่นขึ้นโคกแล้วก็ได้ปลา ก็ได้ฮุบปลาแล่นเลย <laughs> ติดสลามว่าซั่น เออ มีฮุบว่าซั่น เจ้าของหนองของบ่ย้านจ้ะ เออ แม่นแล้วนี่ แถวนี้มีแต่ไข่หอย บ่ย้านมันกัดกกเขาบ่เลย เขาว่ามันกัดกกเขา หอยสลี ปาด งัวเถิกพันพง มาเผางัวยังกล้าฆ่าว่าซั่น ไผต้องการ พุ่น เจ้าขายอยู่ งัวเถิกใหญ่ว่าซั่น พูน
ต้องการขายงัว
มีเงินต้องการขายงัวว่าซั่น
ราคามาต่อรองกันได้
เท่าไรได้ราคาเนาะเทิกบักใหญ่
ต่อรองกันได้70,000ประมาณนี้ล่ะ
ปุ่น6-7 หมื่นว่าซั่น
70,000ใต้ตัว
ป้าดโต จะเอาหมื่นมาใช้เด้มีแต่พลาด
ได้เนี่ยแม่ต้าได้10,000แล้ว
<laughs>
จะได้ทางลงหัน
คือแม่ตาคือนี้สิได้อยู่
พลาดบอลไม่อ้อนลงตักน้ำ
ปีนขึ้นพลาดลงปีนขึ้นพลาดลงหมื่นอยู่ดอก
อ้อนเห็ดเสร็จแล้วอ่ะ มาเห็ดให้มันหมื่นเพราะได้แม่ต้าพลาดตั้งลง อันภาพสโลว์แบบนี้ก็บ่อยากไว้ไปได้ได้
กันหมื่นแบบนี้บ่
เออ
นั่น ผู้เจ้ากิโลทีบทะลิทะลิยังมาอีกแล้วว่าซั่น อีมาสอนซอยได้นี่ ผู้เจ้าก็ดี เอิ้นผู้เจ้าน้องมาสอนซอยได้บาทนี่
ถ้าว่าถือป้ามันก็สิเคี้ยง่าย นะ <coughs> ว่าเลยโดนรถ
ปลาเต้น
ป้า โอ้ย โอ้ยน้ำโดน
ได้บ่ โอ้
งามนี้บ่มีผ้า งามนี้บ่มีผ้าพี่น้อง
พุ่น สั่งเขาห่มเลย สั่งมาเก็บอยู่ห่มพุ่น
ตั้งเขาห่มนี่เราว่าซั่น
ไปห่มก็ห่มมี
เอาอย่างผิวเสียเลย
ผู้เก็บซอย ของน้องเก็บซอยพุ่น
อันนี้ก็ดำแล้วพี่น้อง
โอ้ย
ตากแดดหลาย
ของน้องยันหนารับมาสั่น
แค่หนาดำเลย
โอ้ย ปลูกไม้นะมึงอื้อบ่
เกิน
เรื่องแหละ อ้ายคิดว่านี่เด้
กันเลยลง
มาเก็บกุ้งนำกัน
เริ่มเก็บกุ้งกันเด้อ
กุ้งเต้น
เก็บกุ้งพี่น้องเก็บกุ้ง สบายดีพี่น้องเองแล้ว ค่าสอนกันเลยบ่ได้ไหว
แม่น
เก็บกุ้งพี่น้องยามแรง นั่นแหละพี่น้องหากินแบบบ้านเฮาน่ะ
แม่น
ไปสิได้
หากิน
เออ
แต่กุ้งกับปลาวัฒนะ แมงซอน คือหันกัน
จักสิกินยังพี่น้องเอ้ย จักในหา
โอ้ ป้าโตสอนมาทางหน้าอันบาดนี่ โกดป้าเต้นนะ
ป้าสิตั้มแหละ
สอนเอาป้านั่นแล้ว
พวกเขาสิ
มันก็ฉลาดกว่าเขาดอก
ป้าฉลาดกระเลาะขนาดมาตึกยังได้
ตึกคนท่วงลาก็ยังบ่เข้าบ่
บาดนี้จักเป็นหน้าได้บ่รู้
ให้มันกินแกงน้ำกับ
มันเที่ยวน้ำมาทางหลังนะ
เขาเอาลงหลายป้า
ไม่ลายปลา แต่สอน สอนก็สอนผู้เดียวอีก สอนหลายคนมันก็บ่ได้ว่าซั่นเพิ่นว่า
ที่หากินแบบบ้านเฮาเลย สอนผู้เดียวได้ อันนี้หมู่มาสอนคนเดียวเลย
แม่น
ได้กิน จำเป็นสิว่าขาหมู่ หมู่ยากเฮาก็มาคนเดียวก็ได้
บัดนี้เริ่ม แม่บ่ลุงสิหยาม มาได้สอนกุ้งบ่ได้
ไม่อยากสอนนี่ก็สอน
บ่อยากสอนมามีผู้สอนอยู่บัดนี้
อ้าว มีคนสอนฮะ
ว่ามาสู่สอน ไม่เลยทางหลังนะ
ก็จะสอนเนาะ
เต็มอันหยาจักอันหยา
เต็มอันเนี้ยว่าซั่น กุ้ง
นี่คือกุ้งเนี่ย
ได้บ่
อันหยาจักไปทาง
ตอง
ใบตอง
เพราะมันบ่ตะพังมัน บ่ใบไม้ไหลมาโฮมเนาะ
เก็บเอาเลยเนาะ เก็บเลยพี่น้อง
ให้มาเก็บนำกัน
ของเฮา
นี่ ปาดกุ้งเต้นกุ้งเต้น
เก็บผุด
สภาพใบตอง
นี่ ดู กุ้งเต้นพี่น้องนั่น ปาดเตอ
สีเลยเด้อพี่น้อง ลงน้ำเพียงคอเลยสีอยากเย็นเย็น
มันค่ำเริ่มค่ำเลยเด้อ
เริ่มค่ำ เริ่มตะเวนสิตกเลย
มันก็หนาวแล้วบาดนี้
เย็นเย็น
นี่สิเย็นๆอีก
ลงจะลุกน้ำจะเพียคอ
แม่น
ได้ลงจะเถื่อเลย
ใช่เลยมันนี่ยังบ่หนาวบันไดมันคือ2-3มื้อนะโว้ย
ลงบ่ได้
แม่น
บ่ได้เอ็ดวัน
ว่านยังแดดนี่ก็มันนี่
บ่ได้มันชื่นบ่ได้
มื้อซื่นน่ะลีโลตอนเที่ยงลงหดสวนยังวะ เขาจึงถามมาสิพากันไปไส ลงหดสวนตอนเที่ยง มันหนาว ลงไปหดแล้วก็ ขึ้นมา จนบ่มีแดดมีนาย
นี่ตัวนี้มันซื่น ลมก็ลมเลย
แม่น
มันนี่มันแดดมัน
เปลี่ยนอากาศบ่
และ อากาศมันจังมันเปลี่ยนน้ำบ่ทันคนเฮามันจังมักเป็นหวัดเป็นไข้
อืม
ช่วงนี้นั่นอย่าไปเป็นเลยมากพี่น้อง
เป็นไข้ก็ว่าโควิดโลดบ่
แม่นญาติก็จะว่าโควิด
บ่เป็นมันหามได้ ไผสิอยากเป็น
อดเอา
เป็นเองมัน อดก็กินข้าวยังวะ
อดเอาพี่น้องบ่ต้องเป็น
ขันอดหนาวได้เออยังวะ มันสิบ่เป็นมันเป็นหนาวมาตลอด ผักละมื้อสองมื้อนี่
อือมาแม่มาอื้อบ่ อื้อบ่ได้มันอื้อบ่ อื้อ
ป้าดได้หลายแล้วพุ่น
แล้วเติบ
แล้วนี้ขอลาคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ลาแล้วพี่น้อง
ช่องแม่บลุงพี่น้อง
แม่น
สบายด
ช่อง
ฝากกดติดีตามกดเข้ามาหับดูหับชมหลายๆ
แมน
ซ่องแม่บาลุงแล้วก็ซ่องแม่ตาน้ำพี่น้องซ่องน้องออนแล้วก็ซ่องบาลุงซ่องน้องเม็ดซ่องบาตา
แมนช่องบาลุงพ่อ แมน
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามและก็หับชมมาตลอดพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องจ้าสบายดีสุขุสุขคน
สบายดี